มนต์แคน แก่นคูน เป็นผู้ชายอีกหนึ่งคนที่ไม่มีใครโค่นเขาลงได้ของวงการเพลงลูกทุ่ง ถ้าพูดถึงนักร้องลูกทุ่งหมอลำที่โด่งดังและยืนหยัดบนเส้นทางสายอาชีพนี้ได้นานที่สุด ก็คงจะนึกถึงมนต์แคน แก่นคูน และเส้นทางความฝันของมนต์แคนนั้น ฝ่าฟันกับหนทางนี้มาเกือบ 20 ปี พร้อมกับความยากลำบากที่ต้องเป็นทหาร บวกกับต้องร้องเพลงไปด้วย ซึ่งถ้าหากคนที่ใจไม่รักจริง ก็คงจะทำไม่ได้ และมนต์แคนเขารักในการร้องเพลง เขาก็ต้องการรับใช้ชาติ และนี่คือสิ่งที่ผู้ชายหนึ่งคนจะทำได้ให้กับทุกคน เพลงมนต์แคนออกมาทุกปี ก็ยังเป็นเพลงที่นิยมของแฟนๆ เสมอ ไม่ว่าจะเป็นเพลงไหน ซิงเกิลใหม่ออกมา เรียกได้ว่าเพราะทุกเพลงเลยก็ว่าได้ และเป็นเพลงใหม่ล่าสุดที่ประกอบละครเรื่องผาแดงนางไอ่ แฟนคลับก็ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เป็นเพลงที่ซึ้งและกินใจจริงๆ ไม่เคยผิดหวังกับผู้ชายคนนี้เลย มนต์แคน แก่นคูนค่ะ